ในห้องนอนได้
สวยนะ
อ๋อ อันนี้ก็ชอบ น่ารักมากเลย ชอบมากเลยอ่ะ
เออ
เนาะ อันนี้ก็ชอบนี่เนี่ยเซตเนี้ยเอาไปนั่งเอาไปในห้อง
เดี๋ยวลองนั่งสิ ไม่ดูว่ามันไม่สมส่วนมันดูมันตัวเล็กมากครับมนมัน
เราตัวใหญ่เหรอ
เออ
มันนั่งไม่สบายอ่ะโอ้แต่มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ก็สีไม้กำลังดีมันไม่
สีสวยใช
เขาเรียกเป็นไม้อะไรแบบนี้
่
ไม้โอ๊กเหรอแต่สีมันเข้มกว่านั้นหน่อยเนาะ
มันมีไซส์เดียวเหรอคะถ้าแบบ
จะมีเป็นหนึ่งที่นั่งกับสองที่นั่ง
แต่มันไม่มีแบบตัวโต ชอบเลยอ่ะแต่เหมือนมันนั่งแล้วมันไม่พอดีกับเรา คือว่าเก้าอี้สวยนะพี่หมูดิ
เออสวย นี่ตัวนี้สวยเลยคุณแม่
เนี่ยไปทำเก้าอี้ทำงานก็ได้นะเราว่าไม่ต้องมีล้อหรอกในห้องอ่ะ
ใช่ โอ้ยสวยเลยตัวนี้ชอบเลย
แล้วเหมือนตามรีสอร์ทอย่างพวกที่ไปอ่ะมันเวลาเก้าอี้ทำงานหัวเตียงเขาจะเป็นแบบเนี้ยเลื่อนๆเอา
7,400นั่งที่แคมุน
มันไม่เจ็บหลังเพราะตรงนี้มันนิ่ม
นี่เป็นโคมไฟที่จะเล็งไว้เหนือโต๊ะทำงานมันเหมือนมีรูนะ
ฮะ
มันมีรูอะ
ทำไมอ่ะ
เลย
มันมีรูนิดเดียวแต่ว่าอันข้างในมันตันนะ
ใช่แต่เหมือน
ก็มีอะไรไปเข้าอยู่
ไม่ใช่มันดูเขาเรียกอะไรอะ
มันดูมีรู
ดูมีรูเขา
<laughs> ไว้แขวนอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ไว้เกี่ยวอ่ะมันจะเป็นดีไซน์เขา
อ๋อ แล้วพวกนี้อะไรคะ
ไม่รู้อันนี้อะไรโคมไฟเหรอคะนี่ไงโคมไฟ โคมไฟ เก๋ๆ
เป็นหนังนะครับ
เป็นหนังวัวแท้ค่ะ
เอาไว้ใน
ค่ะ เปลี่ยนสีหนังได้นะคะ
Walk in closet
แต่ตัวนี้จะเป็นหนังลงออยน้อยค่ะ ก็จะได้สัมผัสหนัง แต่ถ้าไม่ชอบกลัวเป็นรอยเยอะก็เอาเป็นหนังแบบนี้ก็ได้ เปลี่ยนสีได้
ที่เดินไปลอง
แต่มันจะไม่ไว้นั่งใช่ไหมคุณแม่ไว้วางเสื้อใช่ไหมหรือนั่ง
เอาไว้โชว์อ่ะเขาจะเหมือนหลักๆก็เอาไว้ตกแต่งอ่ะใช่ป่ะ เราคงไม่ไปนั่งทำอะไรมั้ง นั่งก็นั่งนิดหน่อยตรงนี้เอ้ยเวลานั่งอ่ะคนเราจะไม่ไปนั่งถึงหลุมตรงกลางมันนั่ง
ไม่นั่งตรงกลางใช่จะนั่งตรงขอบ
ตรงนี้ถูกแล้วมันจะเป็นนูนขึ้นมารับก้นพอดี
ลดแล้วอยู่ที่31,000ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ อย่างเงี้ยกิ่งหนึ่งก็190 บาทแต่ว่าก็ต้องจัดเป็นเราซื้อไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์
เรามีมือจัดอยู่นะ
เพราะว่าเราจัดไม่เป็นให้อีไก่จัดเดี๋ยวสั่งให้อีไก่มาเลือกดอกไม้ไปซื้อจัดดีกว่าแต่ว่าที่นี่เขาจัดสวยมากนะพอจัดเสร็จก็มีผลงานในเว็บอะดูนี่คือกระถางหนึ่งก็เป็นหมื่นเลยอะค่ะ
ให้ไก่จัดให้ เขาทำงานในนี้ได้ไง interior รับจัดตกแต่ง
ใช่รับจัดตกแต่ง
ประดับบ้านอะไรเงี้ยออกแบบ
งานที่เขาจัดแล้วสวยงาม
เพิ่งมีคนให้ความนิยมร้านนี้มากอะ
เขามาถ่ายรูปกัน
ฮะ <laughs> จริงเหรอ
เขามาถ่ายรูปกันแล้วเมื่อกี้ ได้ยินสองคนคุยกันบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายรูปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดสวยๆก่อน
จริงเหรอ
วันนี้ใส่ชุดไม่สวยก็บอก
แล้วแคมุนนะพรุ่งนี้นะสวยๆเอาต้นไม้ใหญ่เราเล็งไว้ด้วยไว้คาเฟ่
แบบนี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นของปลอมนะคะ ที่เห็นเนี่ย ก็คือต้นไม้ปลอม เราชอบต้นเนี้ย ต้นหลิวอะเห็นว่าฝั่งโน้นเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ความไม่ชอบ
เนี่ยเราชอบต้นนี้ มันดูเย็นอะดูร่มเย็นอะ
ความไม่ชอบอ่ะ
พอต้นหลิวปุ๊บมันจะดูร่มเย็นแล้วเหมือนที่ลี่เจียงอะมีต้นแบบเนี้ยเต็มเลย แล้วมันดูแบบ มันดูมีความสุขอะ
เหรอ <laughs> โอ้ยคุณแม่ ไปนั่งถ่ายรูปป่ะ
ไม่ไม่ไม่ แล้วเราจะกำแพงนี้ไปไว้ตรงไหนดีคะ ชอบ โอ้โห นี่เอาปะ อ่ะ
เอาได้นะ
ในคาเฟ่เหรอ
เอาไหมล่ะ
ก็จะต้องให้เขาจัดให้อ่ะใช่ปะ
เออไม้หมอนนี่ก็เท่นะ เนี่ยเขาจัดให้ได้นะเนี่ยก็เป็นแสนนะเธอ
โอ้โห
4 เมตร200,000ชอบไม้หมอนด้วยนะ เฮ้ยแต่ตอนนี้ก็เฉยๆแล้วอ่ะ
มันไม่มีที่ไว้ อ๋อคาเฟ่คาเฟ่ตรงไหนอะคาเฟ่เธอก็ติดอินขีดขาวไปหมดแล้วอะ
นั่นน่ะสิ
อ่ะในที่สุดปาก็จองละจริงๆแล้วอ่ะคือเราเล็งร้านนี้ก็จะใช้บริการแหละแต่ว่ากะว่าจะงานนะแต่คุยไปคุยมา ก็แบบว่าเออจองไปเลย เพราะว่าเรายังไงก็ต้องใช้ไปอยู่แล้วใช่ไหมเออจองมาแล้วมันมีได้ลดราคาเออนี่มันหลายปีแล้วใช่ใช่จนเนี่ยบ้าน
จริงๆจริงๆดูมาหลายปีแล้วนะตั้งแต่ 2 ปีแล้วมั้ง
ก็มีแนวโน้มว่าใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวคิวเต็ม
แต่ที่บอกว่าไอ้นี่ ออกแบบกันก่อนมันต้องใช้เวลาในการออกแบบกัน
ใช่ๆต้องใช้เวลาในการออกแบบด้วย
เขาทำอะไรให้บ้างคะ
ก็เขาเดี๋ยวเขาเอาภาพกราฟิกของเราอะแล้วก็ไปวางจุดว่าเออจะตกแต่งอะไรยังไง ในภาพมาให้เราดูก่อนได้
คือไม่ใช่แค่ดอกไม้นะเป็น prop ด้วย
ใช่ใช่แบบว่าทั้งชั้นอะไรอย่างเงี้ยบางที
เขาจะออกแบบให้เลยว่าวางอะไรบ้าง
ที่ร้านจะสามารถแบบว่าซื้อชั้นหรืออะไรด้วยแล้วก็รวมถึงหมอนอิงอะไรแบบเนี้ยบางทีเราไปเลือกเองนะสีมันไม่สวยหรือว่าสีมันไม่เข้าอย่างเงี้ยก็ให้ผู้มีประสบการณ์ช่วยดีกว่าใช่ไหมคะอะไรประมาณนี้อะ
อืม จองไปเท่าไหร่คุณแม่
100,000ค่ะ แต่ว่าเราจะได้ มูลค่าในการตกแต่งอ่ะ120,000
แล้วก็ออกแบบให้ฟรี
ใช่ อ่ะบอกร้านด้วยเร็ว Living Style นะ
ร้าน Living Style ก็คือสมมติในบ้านเรามีตู้โชว์อยู่เขาจะหา prop มาวางให้หมดเลยแบบนี้หนังสือปลอมอย่างนี้เชิงเทียน แล้วก็ที่เน้นๆก็คือต้นไม้ต่างๆแบบนี้ก็ชอบนะต้นไม้ห้อยๆถ้าเกิดเป็นต้นไม้จริงมันเลอะเทอะไง แคมุน แคมุนมีแผนเลยคะจะถามอะไรพี่เขา
ก็เนี่ยไอ้ตรงสระว่ายน้ำที่แม่อ๋อ ยังไงดีวะที่แม่ขัดใจมากเลยเพราะว่ามันเป็นลีกวนยูอ่ะแล้วแม่ไปดูหลายที่มามันจะแห้งๆเหี่ยวๆแล้วเวลาเราต้องตัดแต่งหรืออะไรมันร่วงลงสระแน่นอนแล้วมันก็ต้องมาทำความสะอาดวุ่นวายแล้วมันตัดยังไงอะไรเงี้ยเราคิดว่าเออถ้าป๊ายังอยากให้เขียวๆตรงเนี้ยถามพี่เขามาว่ามันแบบมีวิธีทำยังไงตกแต่งให้มันมีห้อยเขียวๆอ่ะแล้วเป็นแบบของปลอมอะไรเงี้ย เพราะว่าตรงนี้เรามีของจริงวางอยู่แล้วมุมหนึ่งใช่ไหม อาจจะทำได้นะใช่ไหมได้ไหม
เฮ้ยคุณแม่กินบอลน่าสนใจนะคะ
ใช่อันนี้สวยกว่าอันนั้นอีกเพราะว่ามัน
เพราะอันนั้นมันมีดอกแดงๆไง ฝั่งเนี้ยเนี่ย
เอาดีค่ะร้านเมื่อกี้ Living Style พี่เขาบอกว่าเขาเคยทำลีกวนยูปลอมริมสระว่ายน้ำแสดงว่าเราอาจจะได้ทำได้แต่ว่ามันไม่รู้ยาวขนาดนั้นได้หรือเปล่าคือตอนนี้มีปัญหามากเลยเพราะถ้าเป็นของจริงอ่ะมันต้องติดรางติดที่ระบายน้ำติดอะไรวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะแล้วถ้ามันตายขึ้นมาแล้วพี่เขาบอกว่าที่เขาไปทำอ่ะคือเขาต้องไปรื้อลีกวนยูจริงของบ้านนั้นออกแล้วเขาไปใส่ปลอมไปเพราะว่ามันไม่รอด
แหมเธอติดของปลอมไปอาจจะโดนเราลื้อเปลี่ยนของจริงนะ
ทำไมอ่ะ
คุณเลย แคมุนตอนนี้คือชอบกุหลาบใช่ไหม
คือไม่รู้เราไม่ได้สนใจอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วอยู่ดีๆฟีดใน Facebook อะมันก็ขึ้นร้านหนึ่งที่มันขายกุหลาบอะแล้วกุหลาบเขาสวยมากอะแล้วเขาก็ขึ้นมาตลอดเลยเราก็เลยชอบเลยอะเราเดินเห็นกุหลาบเราก็เลยเดินมาดู
โหแนะนำดอกไม้ปลอมไป
<laughs> ไม่เอา
ฮะ
กะว่าบ้านใหม่อะขอเลี้ยงกุหลาบสักนิดนึงแต่ว่าอาจจะ
อ้าวแล้วทีนี้ไม่เอาต้นไม้ปลอมอ่ะ
ไม่ได้ไงมันจะได้ออกดอกมาอะไรอย่างเงี้ย
ตะกร้าใส่ผ้า โอเคไหม
แต่ชอบเลยแต่ยังไม่ซื้อเพราะว่ามันยังอีกพักหนึ่งเดี๋ยวเราไปติดตาม Facebook ก่อน
เนี่ยสีเนี้ยนะสีเทาเนาะ
งานเนี้ยบ้านและสวนเซเล็กจะเป็นงานเล็กกว่างานที่แล้วเยอะมากเหมือนกันแล้วก็สวนต้นไม้ก็เลยข้ามไปเลยเพราะว่าไม่ได้ดูเพราะว่าเรามีจัดสวนแล้วเนาะมีคนมาจัดสวนให้ละ
นี่กิ่งก้านใบเขาเปลี่ยนแนวนะเมื่อก่อนไม่เป็นแนวนี้นะ
อันนี้มันแนวอะไรอ่ะ
เนี่ยเขาเป็นแนวขาวเมื่อก่อนจะเป็นแนว มินิมอลเป็นสีไม้หมดนี่เป็นแนวขาว
เขาก็เปลี่ยนบ้างไงเปลี่ยนบ้างชิงช้าเขาน่ารักดี
เปลี่ยนแนวใหม่ เนี่ยเป็นขาวเขียวเปลี่ยนแบบเลย
นี่ต้นไม้จริงนะ
อืม
ทีแรกจะกลับแล้วแต่ว่าเรานึกได้ว่าเราย้อนกลับมา Living Style อีกเพราะว่าจะมาซื้อของขวัญให้แม่น้องครับ
เพื่อน
เขาเปิดร้านกาแฟใหม่ เดี๋ยวเราจะไปแบบยินแสดงความยินดีให้กับเขาก็เลยแบบมาซื้อเป็นแบบแจกันดอกไม้น่ารักน่ารักแบบเผื่อไปตั้งประดับในร้านเขาได้ด้วยอะไรอย่างนี้
สไตล์แม่น้องคำน่าจะเป็นดอกไม้ปลอม ใช่ไหม
จะได้ไม่ต้องดูแลมากตอนแรกจะเอาต้นไม้จริงให้เขาไง
ไม่น่าจะมีเวลาดูแล
แล้วพี่อูบอกว่าอู้คงยุ่งงานยุ่งเขาต้องมานั่งดูแลต้นไม้อีกอะไรอย่างเงี้ย
นี่อะไรเขาน้องเขาจัดให้นี่ไงเขาจัด
ใช่ใช่เราชอบแมกโนเลียนี้มันสวยดีแล้วให้น้องจัดให้เพราะเราแบบ no idea มากเลยทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกงบก็ไปเขาจัดให้ใช่ไหม
บอกงบประมาณแล้วน้องก็จัดให้
ค่ะก็แบบออกมาประมาณเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะอัดโอเอซิสแล้วก็ตัวนี้มันก็จะอยู่ อย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ
มันก็จะถ้าเป็นแจกันเนี่ยมันจะออกแนวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นทิวลิป ก็ไม่ค่อยเนอะไม่ได้ชอบ
ยังไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบแต่กันอันนี้
นี่เปลี่ยนใจกันใหม่ตรงสูงหน่อย แต่ใจกันเหมือนนี้ก็สวยนะเนี่ย
ใช่ มันต้องออกเป็นแนวเนี้ย
ไม่ค่อยชอบมันดูแห้งแล้งเอาทำไมโดเรียมเจอแซมพวกใบเขียวไม่ได้
อ๋อมันดูแห้งแล้ง
ใช่ค่ะมันจะ
ครับ
มันเด่นของมันอยู่แล้ว
มาแบบประเภทของมันนะคะอย่างเงี้ยค่ะมันจะมาจากแบบ
อ๋อ
หมายถึงว่ามันต้องเม็ดเม็ดอะค่ะที่มันจะเข้าไปอยู่ด้วยกันได้
ตอนนั้นลองเปลี่ยนเป็นดอกกุหลาบงี้ได้ไหมครับ
<laughs>
เนี่ยแซมกับไอ้ดอกเล็กๆแบบนี้เออดู
แซมนี้ไหมคะ
ดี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 
นี่น่าจะอยู่ในงบพี่ได้ใช่ไหมโอ
ได้ค่ะลูกค้า
เค
ชอบสีเขียวก็จะล้อมรอบ
ถ้าเกิดเป็นใบกลมๆแบบนี้มันจะเข้าไหม
ได้ค่ะลูกค้าก็ได้ค่ะ
เนาะมันเป็นเหมือนปลิกอะ มันดูแบบโหลเลยอะไรเงี้ยของจริงอะมันจะเป็นปลิกคือเราไม่ชอบไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เด็กแล้วเราไม่ชอบไอ้ต้นปลิกที่มันแทงเจ็บๆอะ
เพราะอะไรรู้ไหมจะบอกให้เพราะปลาชอบ
เธอชอบเหรอ
อืม
เธอชอบปลิกเหรอ
อืม
เราไม่ชอบ
เมื่อก่อนปลาชอบซื้อปีกหางกระรอกปีกอะไรหยดน้ำค้างมาเลี้ยงจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ เราไม่ชอบเลยอะเออ เราตรงข้ามกันใช่ไหม
สวยไหม
สวยงามค่ะสวยงาม แล้วจะแบบถือไปห้ามถือดีๆนะเพราะถ้าเธอ
ให้นะคะ
ใส่ถุงแล้วบี้ถ้าเธอทำบี้อะเธอจะดัดไม่ได้ <laughs> หรือเธอดัดได้เธอมองตัวอย่างไว้ก่อน เอาไปอย่างนี้ค่ะได้ค่ะ
ไม่หนักอะครับ
เออมันเบาๆมากเลย <laughs> เบามาก